โอ้ เอาอะไรให้ก็กินหมดเลย น้องหอย แตงโมไม่เหลือชิ้นดีเลย เริ่มโตแล้ว อีกเดือนหนึ่งก็ซีฟู้ดได้เลย กินไหมตะ ชอบ โอ้ คือตัวอยู่บ้านวันเดียว ไข่เต็มอ่างเลยพี่น้อง 2 วัน โอ้ เลิศขนาด อยู่บ้านมื้อเดียว ไข่เต็มอ่างเลยนะ หิวพร้อม <laughs> อาหารเบิด ปาดแตงโมมาให้เป็นยุ่มๆ อยู่ <laughs> เดี๋ยวเราจะเก็บไข่กันวันนี้ อันนี้เก็บได้แล้วนี่ เป็นสีแบบนี้ อันนี้ถ้าเป็นใหม่ๆ ก็จะเก็บเนี่ย ฝั่งนี้ก็ได้แล้ว มัน 3 วัน 4 วัน ยาวๆ เก็บไข่กัน เท่าไหร่
15 ฟอง
15 ฟอง วางอยู่บนโต๊ะ แตกดังโป๊ะ <laughs> ไม่ใช่เหลือไข่หนึ่งฟองเหรอ เราจะมาเก็บไข่ กินแล้วมาดูแม่เก็บไข่กันครับ นี่ โอ้ ยาวมาก โอ้ แตกเลย ฝั่งไหนอีกวะ อยากเจอนั่น
กันไม่ไหวแล้ว
ไข่ไหนวะ
จะใกล้เลือดออกแล้ว
ใกล้เลือดออกแล้วเหรอ โอ้ย จะขยับทำไม แม่บอกว่าอย่าขยับ อยู่นี่ ไข่เสร็จแล้วครับ ได้หลายฟองเลย เราจะเอาไปรอให้ไข่ไก่ ให้ไก่ <laughs> ไก่กระเตอะกระตากไหล <laughs> ไว้ฟัก อันนี้ อะไรที่ออกก่อน เขาก็จะเก็บก่อน พี่น้อง ได้แน่ บ่ได้แน่ แตกแน่นะ